สวัสดีครับ เอ เอส Play นะครับขอพาท่านผู้ชมมาชมศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับเกมนี้เป็น matchday ที่ สิบหก และเป็นนัดรองสุดท้ายของเลกแรกนะครับขอนแก่น เอฟ ซี นะครับเปิดบ้านเล่นกับอยุธยายูไนเต็ดนะครับทีมผู้บรรยายวันนี้ครับมีคุณกัญจนัทศรีวิบูลย์และผมมนชัยสุขโขนะครับมาร่วมบรรยายเกมแข่งขันในนัดนี้ครับ เอาครับเกมคู่แรกเริ่มขึ้นแล้วครับ matchday ที่ สิบหกศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพนะครับเกมคู่ระหว่างขอนแก่น เอฟ ซี กับอยุธยายูไนเต็ดนะครับ นนทวัฒน์ให้ไม่แม่นถูกตัดได้โดยพศวี ยกหนีแล้วครับภัทระดีดลูกนี้ไม่มีธงครับถึงวินัยวินัยได้ซัดตรงนี้ไปตรงตัวโสพลวิทย์ครับ กฤษณะ อย่างไปได้อยู่นะครับ บอลมาถึงจักริดครับภัทระย้อนให้จักริดมาแล้วครับเปลี่ยน speed บอลตรงนี้เข้าไปในกรอบเขตโทษบอลเข้ามาถึงตรงนี้โดนจิ้มไปก่อนเลยครับ
ดูครับเนี่ยครับติดเครื่องแล้วก็โอ้โห speed แต่ก็ยังเนี่ยครับโดนดักเอาไว้ได้นะครับ
ธนิสรมาแล้วครับติดเครื่องมาธนิสร ซ้ายตรงนี้ของธนิสรเปิดบอลโค้งไปเจอกันจุดนัดพบแล้วแล้วถึงด้วยในซัดลูกนี้บอลไปชนเสาครับโอ้โหกดแล้วไม่ตรงกรอบนะครับชาคิตะวันประโคน
โอกาสทองของทางด้านขอนแก่น เอฟ ซี ครับชาคิด ระวังประโคนนั้นเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้ครับดูครับจังหวะนี้ครับธนิสรครับ เนี่ยครับที่มีไอดอลเป็น ธีรทรบุญมาทันครับโอ้โหลูกเปิดจังหวะนี้ครับไม่ต้องแต่งเลยครับยิงแบบไม่ต้องจับเลยครับชาคิดระวังประโคนแม่ เท้าซ้ายนี่ถือว่าเปิดได้ไว้ใจได้เลยนะครับแล้วก็ทำประตูมาได้แล้วครับในฤดูกาลนี้
สายเปิดมาตรงนี้ยังไม่ผ่านนะครับ จักริด ขอบอกออกไปขวาให้กับภัทระไม่ล้ำไม่ล้ำแล้วซัดเลยครับไปตรงตัวโสพลวิทย์ครับ อนุวัฒน์ขยับขึ้นมาเองเลยครับเกมรุกของอยุธยาเลือกดีดให้กับจิรวัฒน์ดูกับน้ำหนักมันกลายว่าเหมือนจะขาด ผู้สิไม่ว่าอะไรนะครับแล้วเปิดมาตรงนี้จุดนัดพบ โดนไม่เต็มนะครับขายบอลออกมา แล้วตบพื้นตรงนี้วินัยฉกมาได้เหมือนกันครับวินัยเอี่ยมโอด ได้บอลแล้วครับมีมีทางมาถึงจักริดทำทางไว้แล้วครับชำเลืองนิดนึงแต่ว่าซัดเลยครับเบาไปหน่อยครับไปเข้ามือโสพลวิทย์ นนทวัฒน์กินจำปาศรีมาที่จิรวัฒน์ครับโดนธนดลขวางลูกนี้ แก้มาได้แล้วได้สวนครับธนิสรได้ด้วยครับพื้นที่ตรงนี้เปิดนะครับจังหวะเติมขึ้นไปของอนุวัฒน์เนี่ยทำให้พื้นที่ในเกมรับเนี่ยว่างแล้วไหลมาจ่อๆเลยครับวินัยเอี่ยมโอดโดนจับลำหน้าไปก่อนนะครับ
จังหวะที่ธนิสรนั้นถือว่าให้บอลได้ดีนะครับ
โสพลวิทย์ เหลือกบอลออกมาขวานะครับที่อนุวัฒน์ อนุวัฒน์พิกุลศรีให้มาโดนอ่านพัทระ มาถึงธนิสรครับโยกแล้วครับซ้ายซ้ายให้เข้าขวาแล้วได้ฟาวล์เลยครับ อนุวัฒน์เนี่ยไปเบรกด้วยการทำฟาวล์นะครับ
วิงแบ็กหน้าหล่อนี่ครับโอ้โหดูครับจังหวะนี้ครับพัทรานั้นไม่ให้ออกครับแล้วก็มาเก็บต่อไปครับธนิสรก่อนจะไปโดนทางด้านของอนุวัฒน์เนี่ยครับ ตัดฟาวล์ข้างหลังนะครับ
ตัดเข้าในเองนะครับ เป่ามาถึงตรงนี้จิรวัฒน์ให้บอลยังติดแล้วบอลลูกนี้ไปโดนแขนแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ให้นะครับ บอกว่าไม่ได้เจตนาอะไรครับ
ทิ้งออกไปครับทางด้านของ
โอ้ตัดมาจังหวะนี้ได้ซัดเลยครับชนายุทธ
พัทพล
โอ้โหกดเต็มๆเลยเหมือนกันครับได้จ่อเลยครับชนายุทธ เป็นเซฟของธีรวัฒน์นะครับ
ดูครับ เนี่ยครับ เข้าทางโอ้โหลูกนี้จังหวะยิง เนี่ยครับปัดไว้ได้ดีนะครับทางด้านธีรวัฒน์ปิ่นประดับครับ
บอลขึ้นขวาครับอนุวัฒน์ ขนานเส้นขึ้นมาเจษฎากรน้อยศรีให้กับเซยะโคจิมะจุดนัดพบตรงนี้เนี่ย ไม่รู้กันแต่ว่าบีบเข้าหาของชนายุทธก็ไปทำฟาวล์เลยครับ
ไปชนใส่ภัทรพลนะครับแหมที่เหลี่ยมบอลนั้นดีกว่าครับ ดูนะครับเนี่ยครับ
เซยะโคจิมะคืนสั้นจิรวัฒน์ครับ มาถึงนนทวัฒน์นนทวัฒน์เข้าช่องนี้มาพยายามที่จะพลิกเล่นไม่ผ่านกฤษณะดาวกระจายอ่าเป็นทางด้านของพัฒนาพลนะครับ อาวุสิงห์เป่าเลยครับ <laughs> เบรกเบรกด้วยการทำฟาวล์โอ้โห เดือดเลยครับ พัทรพลกลางโสภาครับ
เขาโดนทำฟาวล์นะครับ เนี่ยครับได้บอลแล้วไปโดนทางด้านเนี่ยครับหมายเลขยี่สิบเซยะเนี่ยครับไม่กลัวเลยครับลุกขึ้นมาเลยครับแหมอาวุโสแม้จะน้อยกว่านะครับ
ขอคืนมาที่รัฐพล เปิดบอลยาวๆมาไม่ผ่านนะครับ <laughs> ให้มาลูกนี้มีกระดอนนะครับ โอ้โหไว้เข้าลูกนี้ผู้สินเป่าแล้วครับ
อนุวัฒน์ครับแหมไปเข้าใส่วินัยครับ อืม
ผู้สินยังใจดีเลยครับ <laughs> เข้าเสี่ยงไว้หน่อยครับลูกนี้อนุวัฒน์
ดูครับโอ้โหเข้าพรวดจริงๆเลยครับจังหวะนี้ โอ้อนุวัฒน์ครับ วินัยนั้นออกบอลไปแล้วถึงลุกขึ้นมาจะเอาเรื่องเลยครับ
บอลมาถึงจิรวัฒน์ก็โดนจิ้มไปเหมือนกันนะครับโดยธนิสร เกมสวนมาครับซ้ายแลบมาแล้วครับภัทร ภัทรสร้อยมาลัยโยกโยกเข้ากรอบเขตโทษขวาขวาตรงนี้ซัดเลยครับโอ้โหเป็น super save ของโสพลวิทย์ครับ
โอกาสอีกครั้งที่เกือบได้ประตูนะครับ
บอลเปลี่ยนออกมาขวาถึงจิรวัฒน์ จิรวัฒน์โยกแล้วครับโยกแล้วยังไม่ให้เปลี่ยน speed บอลสับตรงนี้สุดเส้น โดนธนิสรดีเลยเข้าไว้ครับชนายุทธ จิรวัฒน์จิรวัฒน์มาครับแหวกแหวกแล้วลองตัดเข้าในตรงนี้เกี่ยวบอลไม่โดนเลยครับ พยายามที่จะ เรียกบอลตรงนี้แต่ว่าเกมสวนมาแล้วครับขอนแก่น เป่าเปลี่ยนมาตรงนี้ไม่มีธงถึงทิวาทิวาผิวใสไหลสั้นๆให้กับ โอ้โหได้ยิงเลยครับเซยะโคจิมะแต่ว่าติดบล็อกไปก่อนครับติดธีรวัฒน์ครับ
โอกาสครั้งแรกในครึ่งเวลาหลังครับ ไม่ล้ำหน้านะวิ่งสอดเข้ามาครับของทางด้านทิวาครับแล้วก็มองครับเนี่ยครับโอ้โหเกือบจะเสียบอลแต่สุดท้ายก็ไหลให้ทางด้านเซยะครับแหม
ชาคิดลวันประคนทุ่มมาให้กับภัทระบอกเลยมาถึงธีรพัฒน์นะครับ อนุวัฒน์ ดึงบอลหนีเอาโดนชกโดยจักริดมาแล้วครับ จักริดจิตสบายมากับบอลลูกนี้โอ้โหเหลืองเลยครับ ด้านของอนุวัฒน์นะครับเบรกอู้ถึงแดงเลยครับเพราะว่า ผู้สินให้แดงนะครับจังหวะนี้ครับ
โอ้โห ผ่านไปเพียงแปดนาทีของครึ่งเวลาหลังครับทางด้านอยุธยาก็ตกอยู่ในที่นั่งลำบากครับเมื่ออนุวัฒน์พิกุลศรีครับรับใบแดงไปนะครับ ผู้ตัดสินมองว่าอนุวัฒน์นั้นเป็นตัวสุดท้ายนะครับ ดูครับ จักริดเนี่ยครับไปชนนะครับ
อืม
ขัดขวางการเล่นอย่างชัดเจนครับแหมแล้วก็ทิศทางในการพาบอลเข้าไปนั้นถือว่าพุ่งเข้าไปในกรอบด้วยนะครับผู้ตัดสินก็ตัดสินใจให้ใบแดงครับ
ให้ ได้สปีดแข่งของเจษฎากรดวลกับพศวีได้ด้วยครับเจษฎากร เคาะบอลสั้นขึ้นมาไม่แม่นแต่ว่าเก็บของเซยะโคจิมะยิงเน้นตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับ ธนดลเลือกเปิดยาวๆแล้วบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษตรงนี้ กลายว่าจังหวะยิงเนี่ยมันเบาไปหน่อยครับภัทระ ตุ่มเล่นเนี่ยเหลือน้อยกว่าแล้วก็ จังหวะให้ก็ยังขาดความแม่นยำไปด้วยครับ บอลอยู่ที่สรายุทธอยู่สืบเชื้อครับจิรวัตรได้บอลแล้วครับลุยครับจิรวัตรจิรวัตรของอยุธยาโดนขวางเข้าไว้ก่อนได้ฟาวล์ครับ จิร
ธีรพักษ์ครับไปทำฟาวล์จิรวัฒน์ครับแม่ ดูครับจังหวะนี้ครับสิบสี่กับยี่สิบสี่ครับธีรพัฒน์กับทางด้านจิรวัฒน์ครับโอ้โหจังหวะเข้าเนี่ยครับแหม จิรวัฒน์มองว่าแหมมันรุนแรงไปหรือเปล่านะแหมก็
เหลือใครตรงกลาง ธนดล วางตรงนี้ของพัทละได้มงแต่ว่าไปตรงตัวโสพลวิทย์แล้วก็ถูกจับล้ำหน้าไปด้วยนะครับ
น่าจะมีธงมาอีกครั้งครับธนิสรครับจังหวะนี้ ล้ำหน้าชัดเจนนะครับแหม เปิดยาวไปข้างหน้าเลยครับโสพลวิทย์
แล้วบอลตกพื้นตรงนี้มีพื้นที่จับบอลแรกแล้วซัดของชนายุทธบอลไปชนเสาครับโอ้โห ยังได้อยู่นะครับที่สรายุทธอยู่สืบเชื้อสรายุทธเปิดมา มีติดผู้เล่นอย่างธนิสรนะครับ จิรวัตร ให้กับสรายุทธอยู่สืบเชื้อเปลี่ยนสปีดบอลสุดเส้นในคอสมาตรงนี้โดนบล็อกไปก่อนครับ
พยายามกระตุ้นลูกทีมนะครับเนี่ยครับจังหวะนี้ ลูกยิงของชนายุทธนะครับกดด้วยซ้ายครับโอ้โหผ่านมือทางด้านของธีรวัฒน์ไปแล้วครับ แต่ยังมี เสาช่วยเอาไว้นะครับแหมเหมือนจะฉลับ
ภัทระยกยกตรงนี้ถึงโกกินาริตะแต่ว่าจังหวะที่จะยิงต่อเนี่ยไม่ได้ครับโดนขวางเอาไว้ก่อนครับ หยอดเข้าไปของพศวีแล้วบอลตกพื้นโอ้โหพัทละเสียดายครับลูกนี้โอ้โหโดนบังเหลี่ยมโดยเดนิสเนบาสนะครับ
ดูครับ เนี่ยครับจังหวะเปิดมาพศวีเปิดมาให้พัทระเนียบาสนั้นแหม่มงพลาดแล้วนะครับโอ้โหแต่ พัทระก็ไม่คิดว่าบอลจะตกมาถึงเขา
แล้วผู้ตัดสินก็ป่านกหวีดจบเกมเลยครับเป็นขอนแก่น เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับอยุธยายูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งแต้มครับคุณกัญจนัทศรีวิบูลย์กับผมวันชัยสุโขต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ